อันนี้นะฮะเส้นทางจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับไปถึงวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางกันประมาณ 6 ชั่วโมงกว่านะครับก็ได้ชายหัวใจใหญ่อย่างคุณโบ๊ท วิบูลย์นันท์ก็อาสานะครับทำหน้าที่พาร่างของปอทฤษฎีเนี่ยไปส่งนะฮะก็ถือว่ากลับสู่อ้อมอกผืนแผ่นดินเกิดอย่างราบรื่นเลยทีเดียว ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความเศร้าโศกเสียใจต่อการจากไปก่อนวัยอันควรของปอทฤษฎีสหวงษ์ก็ยังมีบางแง่มุมน่าประทับใจครับทำให้เห็นว่าพระเอกนิสัยดีคนนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นขวัญใจของแฟนละครเท่านั้นแต่ยังเป็นที่รักยิ่งของเพื่อนร่วมวงการ ภาพความงดงามของมิตรภาพถูกสะท้อนผ่านความร่วมแรงร่วมใจของคนบันเทิงที่ตั้งใจทำสิ่งดีๆเพื่อปอทฤษฎีเป็นครั้งสุดท้าย อย่างคุณโบ๊ท วิบูลย์นันท์นักแสดงอารมณ์ดีก็คือผู้ที่อาสาขับรถนำร่างไร้วิญญาณของพระเอกรุ่นน้องไปส่งยังแผ่นดินเกิดจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยตัวเองซึ่งถึงแม้ต้องใช้เวลาในการเดินทางยาวนานเกือบ 6 ชั่วโมงแต่นักแสดงอารมณ์ดีก็ยังรู้สึกเต็มตื้นที่ภารกิจลุล่วงได้ดีครับแล้วก็ยังมีคนเห็นนะฮะว่าคนรักพระเอกผู้ล่วงลับมีมากมายขนาดนี้ถึงกับทำให้เจ้าตัวอดน้ำตาซึมไม่ได้ฟังเสียงคุณโบ๊ท วิบูลย์นันท์กันหน่อยครับ
ครับ ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ระหว่างทางที่เดินทางจากกรุงเทพมาจนถึงบุรีรัมย์เนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนสองข้างทางออกมายืนรอส่งเขามายืนโบกไม้โบกมือไหว้ยกมือไหว้ผ่านบางคนก็แบบขอให้สู่สุคติ หรือบางคนก็ถือป้ายยืนรอถือรูปเขาอะไรอย่างเงี้ยแค่เป็นภาพที่ต้องบอกว่าก็เป็น ความน่าประทับใจนะครับเอาจริงผมว่าผมเห็นผมก็ตื้นตันใจนะขับรถมาก็น้ำตาซึมๆมาตลอดทางเหมือนกันนะ เหนื่อยผมว่าเรื่องเล็กครับจริงๆผมว่าวันนี้ผมได้เห็นอะไรหลายๆอย่างได้เห็นการร่วมมือกันของหลายๆมูลนิธิ
ค่ะ มาส่งวันนี้แล้วจะอยู่ต่อไปจนถึงวันที่เผาเลยไหม
ผมก็มีงานพวกนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนนี้ก็เดี๋ยวต้องกลับนะเดี๋ยวพอรดน้ำเสร็จรอน้ำหลวงพระราชทานเสร็จบรรจุก็คงจะกลับ
แล้ววันอื่นๆจะมี
มีครับผมก็คงจะมาวันสวดแล้วก็วันเผาอีกครั้งหนึ่งเลยฮะ
ขณะที่ปินชวนันท์นะครับน้องชายคนเล็กของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีก็เป็นตัวแทนครอบครัวสหวงศ์ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชนในช่วงค่ำวานนี้หลังเสร็จสิ้นพิธีสวดอภิธรรมศพพี่ชายคนโตคืนแรกก็เปิดเผยแบบนี้นะฮะบอกว่าวันที่ปอไม่อยู่แล้วเนี่ยเขาจะต้องเข้มแข็งเพื่อจะดูแลพ่อกับแม่รวมถึงคุณโบแวนด้าด้วย แล้วก็น้องมะลิภรรยารวมไปถึง ภรรยาและลูกน้อยเนี่ยนะฮะซึ่งปอก็ เจ้าตัวเนี่ยรับปากนะว่าจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าทั้งสองคนก็คือตัวแทนของพี่ชายผู้ล่วงลับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปอเป็นแบบอย่างที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของความกตัญญูและถึงแม้วันนี้ปอจะจากไปแล้วก็เป็นการจากกันเพียงแค่ร่างกายแต่ปอจะยังอยู่ในหัวใจของทุกคนเสมอครับ
พี่โบกับมะลิเนี่ยคือตัวแทนของพี่ปอ คือสหวงครับยังไงเขาคือเป็นพี่ผมอยู่แล้วเป็นครอบครัวเดียวกันครับจะดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับแทนพี่ปอครับ
พี่ปอเป็นแบบอย่างในทางที่ดีให้กับเราด้านไหนยังไงบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องความกตัญญูแล้วก็เรื่องการทำงานนะครับเพราะว่าเขาจะเป็น เวลาทำงานเขาจะตั้งใจมากแล้วก็เรื่องพ่อแม่เนี่ยคือต้องมาที่หนึ่งครับยังไงต้องดูแลให้ดีที่สุด ก็บอกเขาว่าไม่ต้องห่วงมะลิพี่โบ พวกผมดูแลเองได้ไม่มีปัญหา คือเขาอยู่ในใจตลอดอยู่แล้วอะครับ
นะครับน้องปินก็บอกว่าเมื่อพี่ปอจากไปแล้วแม่ก็จะไม่กลับไปรับราชการอีกตนเองก็ขอทุ่มเทแรงกายแรงใจดูแลน้องมะลิแทนนะครับแล้วก็แม่ก็จะดูแลน้องมะลิด้วยส่วนไร่นาป่าสงวนที่พี่ปอตั้งใจซื้อให้พ่อตอนที่ท่านเกษียณอายุราชการก็ยังยืนยันปณิธานเดิมของพี่ปอนะครับแล้วก็ของคุณพ่อก็คือให้ประชาชนที่ยากจนได้เข้ามาทำกินแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับเมื่อวานน้องปินบอกว่าโดยส่วนตัวก็อยากจะทำงานเหมือนกันที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวนะครับบอกว่าสนใจอยากเข้าทำงานในวงการบันเทิงก็หากมีคนหยิบยื่นโอกาสให้ก็ยินดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอดูแลครอบครัวแทนพี่ปอให้ดีที่สุดก่อนนะครับ